ทำทึ่งกันเลย MG เปิดตัว MG1 คันนี้แหละที่อาจทำให้ Mazda CX-30 ต้องเหนื่อยใจ ฝากกดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา MG ประเทศจีนได้เปิดตัวเจ้า MG1 รถ SUV สไตล์คูเป้โฉมใหม่ที่สร้างเสียงฮือฮากันไม่น้อย หลายๆคนกลับเอามาเทียบกับค่ายญี่ปุ่นอย่าง Mazda ที่มักถูกเอารถ SUV มาเทียบกับ MG กันบ่อยๆอยู่แล้ว พวกเราชาวที่สุดจะมาเทียบกันให้ดูชัดๆ ว่าใครเหนือกว่าใคร และ MG1 คันนี้จะมีโอกาสขายในไทยมากน้อยขนาดไหน MG1 ตัวใหม่นี้เรียกได้ว่ามีดีไซน์ที่หล่อขึ้นเอามากๆ ซึ่งชื่อ One สามารถตีความได้ว่าเป็นการเริ่มต้นออกแบบดีไซน์ใหม่ครั้งแรก โดยมาในรูปแบบของ SUV ทรงคูเป้หลังคาลาดเทเพื่อความสปอร์ต ลูกค้าสามารถเลือกได้2หน้า ระหว่าง Hawaiian กับ seafood cocktail ไม่ใช่ เลือกได้ระหว่างรุ่น One Alpha ตัวถังสีส้ม Bubble Orange มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใช้วัสดุเป็นทังสเตน ออกแบบตัวกระจังหน้าให้เหมือนลายฟ้าผ่า ใช้โทนสีเข้มอ่อนให้ดูเป็นแบบสามมิติ ช่วยให้โลโก้กระจังหน้าแปดเหลี่ยมกระจกฮวงจุ้ยดูโดดเด่นขึ้น ขณะที่รุ่น One Beta ใช้สีเขียว Wilderness Green สื่อถึงสมรรถนะ โดยใช้กระจังหน้าซี่แนวนอน3มิติขนาดใหญ่แบบหน้าฉลาม เสียดายที่ทาง MG ยังไม่ได้โชว์รายละเอียดภายในตัวรถ คงต้องรอกันอีกสักพัก แต่ส่วนของดีไซน์อื่นๆ ของทั้ง One Beta และ One Alpha จะเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหลังคาสีดำที่ลาดเทไปด้านหลังสไตล์รถคูเป้ คิ้วซุ้มล้อตกแต่งด้วยสีดำ ล้ออัลลอยสี two-tone สปอยเลอร์เหนือประตูท้าย และไฟท้าย LED ที่คล้ายคลึงกับ Mazda CX-30 เอามากๆ พูดถึง Mazda แล้วก็ลองมาดูดีไซน์รุ่น CX-5 และ CX-30 กันบ้างดีกว่า ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความเรียบกว่าทาง MG โดยแนวทางการออกแบบของ Mazda นั้นจะเป็นการออกแบบแนวโคโด คือองค์ประกอบของความเร็ว พละกำลัง และเสน่ห์ด้วยรูปทรงของรถที่บ่งบอกถึงความรวดเร็วว่องไว สะท้อนความแข็งแกร่งและพลังในตัวเอง ผิดกับทาง MG1 ที่จะเน้นความดุดันและความสปอร์ตมากกว่าอย่างชัดเจน แน่นอนครับ หน้าตามันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า MG1 คันนี้หน้าตาหล่อเหลาเอาการผิดกับ MG เดิมๆ จุดเด่นอีกข้อที่อาจทำให้ MG1 เหนือกว่าคู่แข่งอื่นๆในไทย นั่นก็คือขุมพลัง สื่อท้องถิ่นในจีนคาดว่าทาง MG จะให้มาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน รหัส 15C4E ขนาด 1.5 ลิตร เทอร์โบชาร์จ ให้พละกำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้า และแรงบิด 275 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน MG5 Turbo ในจีน ระบบส่งกำลังคาดว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด คลัตช์คู่ DCT ที่หลายคนเชียร์ให้ MG เอาเข้ามาขายในไทยอยู่เหมือนกัน หากเรามาดู Mazda CX-5 และ CX-30 จะเห็นได้ว่ามันมาพร้อมกันกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Double Overhead Camshaft Direct Injection ขนาด 2 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 165 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ แน่นอนว่า MG1 มีพละกำลังมากกว่า Mazda เห็นๆถึง 16 แรงม้า แม้เครื่องยนต์จะมีขนาดที่เล็กกว่าถึง 500 ซีซี เพราะระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จและระบบเกียร์ที่ทันสมัยอย่าง Dual Clutch DCT 7 จังหวะ จึงทำให้แรงเหนือคู่แข่งได้ ภาพลักษณ์ความสปอร์ตที่ Mazda มีอยู่ อาจจะต้องสั่นคลอนอย่างแน่นอน สำหรับมิติตัวรถนั้น MG1 จะมีความยาวอยู่ที่ 4,579 มิลลิเมตร กว้าง 1,866 มิลลิเมตร สูง 1,601 มิลลิเมตร และมีฐานล้อ 2,670 มิลลิเมตร ซึ่งหากมาเทียบกับว่าที่คู่แข่งโดยตรงอย่าง Mazda CX-30 แล้ว MG1 จะมีขนาดที่ใหญ่โตกว่าอย่างชัดเจน โดยจะมีความยาวกว่า 184 มิลลิเมตร กว้างกว่า 71 มิลลิเมตร สูงกว่า 61 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาวกว่า 15 มิลลิเมตร ความจริงแล้วนั้นรถอังกฤษอย่าง MG1 มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ CX-5 ได้เลยด้วยซ้ำไป แต่เชื่อได้ว่า CX-5 จะได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารที่มากกว่า เพราะมีแนวหลังคาที่ไม่ได้ลาดเทเหมือนกับ MG1 และมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่า คงต้องรอดูว่า MG1 ที่ใช้แพลตฟอร์ม modular ใหม่ที่ชื่อว่า Sigma คันจริงจะเป็นอย่างไรกันอีกที จุดแจ้งเกิดอีกข้อของ MG ในตลาดไทย คือเรื่องของราคาที่คุ้มค่ามากกว่าค่ายอื่น และด้วยขนาดของตัวรถที่ใกล้เคียงกันกับ MG HS เชื่อได้ว่าหากเจ้า MG1 เข้ามาขายในไทยจริงๆ มีโอกาสสูงที่จะทำราคาออกมาได้ดีงามอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูกันก่อนว่า MG จะเอามาทดแทนรุ่นไหนใน line-up ของตน ทางที่สุดคิดว่ามีความเป็นไปได้ 2 ข้อ หาก MG จะเอาเข้ามาขายในไทย ความเป็นไปได้แรก MG ใช้กลยุทธ์ตีตั๋วเด็กแบบเดียวกันกับที่ใช้ใน MG5 เพื่อทดแทนหรือวางตัวอยู่เหนือน้องเล็กอย่าง ZS อยู่เล็กน้อย ด้วยขนาดและพละกำลังที่สูงกว่า พวกเราจึงคาดการณ์ว่าราคาอาจสูงกว่า ZS เดิมอยู่เล็กน้อย ที่ประมาณ 700,000 ถึง 900,000 บาท แต่ก็ยังถูกกว่า Mazda CX-30 อยู่หลายแสนบาท ที่มีราคาขายในไทย 989,000 ถึง 1,199,000 บาท ถูกกว่าอยู่หลายแสนบาทเลยทีเดียว ความเป็นไปได้ที่ 2 หาก MG เลือกที่จะนำเข้ามาทดแทนหรือเสริมทัพรุ่นใหญ่อย่าง HS แล้วก็ทำได้เช่นกัน เพราะถึงแม้ว่า HS จะไม่ใช่ SUV ทรงคูเป้ก็ตาม แต่โดยรวมมีขนาดและพละกำลังที่ใกล้เคียงกัน จึงสามารถทำราคาขายได้ใกล้เคียงกัน ที่ราคา 119,000 ถึง 1,219,000 บาท ซึ่งหากเรามาเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mazda CX-5 ก็ยังได้เปรียบกว่าอีกเช่นกัน เพราะ CX-5 ตัวเบนซิน เครื่อง 2 ลิตร ขับเคลื่อนล้อหน้า มีราคาขายอยู่ที่ 1,410,000 บาท ไปจนถึง 1,560,000 บาท ถึงแม้ตอนนี้จะยังมีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาอย่างจำกัด แต่ MG1 ก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดี ทั้งดีไซน์สปอร์ตสดใหม่ ขุมพลังแรง และขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่าคู่แข่งอย่าง Mazda CX-30 และพอๆกันกับ CX-5 เรียกได้ว่าคู่แข่งทุกเจ้าต้องมีปาดเหงื่อกันแน่นอน อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อเสียหรือข้อกังวลใจอยู่ คือเรื่องของพื้นที่ในห้องโดยสารและราคาที่จะมาขายในไทย ซึ่งพวกเราชาวที่สุดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันทันทีอย่างแน่นอนครับ ใครมีความเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้กันเลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ